สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับ วันนี้ก็พาท่านมาชม การ เสียบข้างทุเรียน พันธุ์ดีนะครับ กับต้นทุเรียนพื้นเมือง ในช่วงฤดูฝนนะครับ วันนี้ผมแค่มาให้ดูเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับ ว่า ฤดูฝน เราจะต้องมีเคล็ดลับตรงไหนอย่างไรนะครับ ปกติการ เสียบข้างนะครับก็มีให้ชมอยู่ มากมายหลายคลิปนะครับขั้นตอนการปาดการเลือกกิ่งนะครับ ผมก็ข้ามไปเลยนะครับผมก็แค่ มา แนะนำนะครับเคล็ดลับเทคนิค ในช่วงฤดูฝนนะครับ จะต้องทำอะไรแบบไหนอย่างไรนะครับ มาชมกันนะครับวันนี้ผมได้ทำการเสียบทั้งหมด สองกิ่งด้วยกันสองต้นด้วยกันนะครับเรามาดูต้นที่หนึ่ง นะครับนี่คือต้นที่หนึ่งนะครับมาดูต้นที่สอง ต้นที่หนึ่งนะครับท่านดูนะครับนี่ ดูอย่างนี้ก็ดูไม่ออกใช่ไหมครับเอามาดูใกล้ๆครับ ซูมเห็นไหมเอ่ย นะครับมันมืดๆอยู่หน่อยเนาะ ตรงนี้ครับตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับตรงนี้มันจะบังบังใบหน่อย นะครับเดี๋ยวไปดูอีกต้นนึงก็ได้นะครับนี่ ตรงนี้ก็จะต้องทำเป็นร่องน้ำนะครับ เทคนิคก็คือทำเป็นร่องน้ำนะครับ แล้วก็การพันเราจะต้องพันเลยเหนือร่องน้ำนะครับเพราะฤดูฝนนี่ครับความชื้นในต้นนี้จะเยอะนะครับ พอความชื้นในต้นเยอะถ้าหากว่าเราไม่ทำร่องน้ำให้มี น้ำระบายออกได้นะครับตรงนี้นะครับที่ผมชี้นี่นะครับ ก็จะทำให้ ต้นนี้เน่าได้นะครับมาดูอีกฝั่งนะน่าจะเห็นชัดนะครับ ตรงนี้มันมืดหน่อยนะครับ มาดูต้นนี้นะครับต้นนี้น่าจะชัดนะครับ โอเคนี่นะครับร่องน้ำที่ผมบอกนะครับ เอ่อเห็นไหมเอ่ยอ่าเห็นเห็นเห็นนะครับ นี่นี่ นี่นี่ทั้งนิ้วชี้ทั้งนิ้วก้อยที่ผมชี้อยู่ เออทั้งทั้งเออไม่ใช่นิ้วชี้นิ้วก้อยนะครับนิ้วนี่ ชี้นิ้วหัวแม่มือนะครับตรงนี้มันจะมีนี่ร่องน้ำขาวๆอยู่ คือเราต้องเปิดเปลือกนะครับ ทำสองร่องเลยร่องซ้ายร่องขวานะครับ มันจะช่วยในเรื่องของ เอ่อ ความชื้นนะครับซึ่งมีมาก ในช่วงฤดูฝนนี้นะครับ เห็นนะครับนี่ตรงนี้ นะ นี่นี่นะครับนี่ เราต้องทำให้เป็นร่องนะครับแล้วก็เวลาเราพันผ้าเทปเราต้องพันเหนือ เหนือร่องน้ำนี้นะครับเหนือร่องน้ำพันเข้าไป แล้วก็แน่นหน่อยตรงนี้นะครับสามสี่ทบหน่อยนะครับประมาณสามสี่ทบ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ต้องไม่ต้องทันไม่ต้องพันให้แน่นนะครับ เอาแค่ พออย่าให้น้ำเข้าได้นะครับ นี่นะครับก็เอาเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝาก นะครับว่าการเสียบยอดในช่วงฤดูฝนนะครับ เน้นเลยนะครับต้องต้องมีร่องน้ำนะครับ ต้องมีร่องน้ำนี่ถ้าไม่มีร่องน้ำนี่เน่าแน่นอนนะครับ ในช่วงฤดูฝน โอเคครับคลิปนี้ก็ นำมาฝากเพียงแค่นี้นะครับ เป็นการเสียบสองต้น ด้วยกันนะครับ ก็ถ้าหากติดสองต้นก็คงจะต้องเอาไปเป็น ต้นคู่นะครับ ต้นคู่โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็ แล้วก็ที่สำคัญครับท่านที่อยากจะหาความรู้เรื่องราวของ การปลูกทุเรียนนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับปลูกไว้ข้างบ้าน ก็สามารถกดติดตามทางช่องของผมได้เลย หรือใครจะทำเป็นแปลงใหญ่ นะครับ ก็สามารถติดตามได้เลยนะครับ นี่เป็นแปลงเล็กๆนะครับรอบๆบ้าน คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ